สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ไอตีมิตันบินะคะ แล้วก็กลับมาพร้อมกับเสียงเฟสเอือ ดังแม่ง มา เรามาเล่นกันนะคะ คือไอไปเล่นมาใหม่นะคะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบ ไม่รู้ว่าใครจะทราบกับไอนะคะ คือไอไปลง Windows ใหม่ ไอก็เล่นจนถึงเนี่ย ที่ช่วยแพนกวินเสร็จแล้วนะคะ ที่ต่อไอ yellow ค่ะเยลโล่น่ะ Hey there kiddo what's up ให้เด็กน้อย ไปช่วยบานิด้ากับ แพนกวินกุนเดิลมาแล้วใช่ไหมแล้วฉันล่ะ โอเค งั้น มาเล่น Game ด้วยกันนะ โอเค เราจะมาเล่นซ่อนหากันนะ เดี๋ยวฉันจะไปซ่อนที่ไหนสักแห่งในห้อง แล้วเธอก็หาฉันนะ โอเค ฉันให้เวลา 45 นาทีในการหา โอเค แล้วเราก็ต้องออกจากห้องไปก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปใหม่ใช่ไหม อ่ะตามอ๋อ ให้บอกก่อนนี่หว่าลืม โอเค อยู่ในนี้นะ รู้สึก มึงเป็นไก่เหรอ เอางั้นเลยเหรอจ๊ะ โอเค แล้วก็ช่วยกันอยู่แค่นี้แหละค่ะ อ้าว แมรี่เจอกลับมา ชิชิ คือไอก็จำไม่ได้หรอกค่ะว่าอันไหนเป็นดอกไม้อะไร จริงๆป่ะ ไอจำไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวขอไปฟังอีกรอบนึงก่อนนะคะ Tell story And because of them he was skin and thinking underworld. Through the holy hymn in the goodness of the vessel. ผู้ชายก็เป็นดอกไม้นะคะ รู้แค่ว่าผู้ชายเป็นดอกไม้อะ Flower อันนี้เลสป่ะ เดานะคะ อันนี้เดา โอเค ขอให้เคลียร์หน่อย เคลียร์ให้หน่อย แต่ไอมั่นใจว่าผู้ชายต้องเป็นดอกไม้ค่ะ อันนี้ก็โกฟุตมั้ง อันนี้ก็เรดฟุต น่าจะเป็นทับทิมนะ เรดฟุต โกฟุต อันนี้ไอไม่รู้นะ ไม่ใช่ว่ะ ดูใหม่ เทพเจ้าสองคน หลงรักแบบต่อสู้ เพราะผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย <coughs> มาเป็นเวลา หลายปีแบบเวลานานนับปีเลย And because of them he was slain and taken to the underworld แล้วเพราะพวกเขาผู้ชายคนนั้นก็แบบ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ <laughs> To honor him the goddess of love mixed his blood with nectar making flower bloom. ไม่เข้าใจอยู่ไอ้เหี้ย เทพสองคนนี้ต่อสู้กัน เลสหรือว่าอันนี้วอฟเฟอร์วะ ฟลาเวอร์ ไม่ใช่วอฟเฟอร์ ไอ้เหี้ยหิวจัด แล้วต่อ ถูกด้วยเว้ย ไอ้เหี้ยเดาถูก ไอ้จำที่เล่นเมื่อกี้ไม่ได้นะคะ จริงๆ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะคะ เฮ้ยเหนื่อย โอเค ก็ มาต่อกันเลยนะคะ โอเค <coughs> ขอโทษนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ห้องนี้สินะ รู้สึกไหมไม่ค่อยดีนะคะ ขออภัย เหนื่อย เหนื่อยมาก เนี่ยนะคะ ก็ คือไออะ เพิ่งรู้ว่าไออะแคสค้างไว้อีกอันนึง แต่ว่า ไออันนั้นอะ <laughs> ไอไม่ได้เอาลง ก็เลยไป ช่างมันเถอะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไอพอจำได้อยู่แหละ ก็คือ desktop ปะวะ จำไม่ได้ แต่ก็คือพอโอเค พอรู้อยู่ ก็เลยจดไว้ เพราะว่าตอนที่เล่นไปบ้างแล้วก็ไป survey มานิดหน่อยนะคะ เอ้ย ผิด ต้องเป็น A E ดิ S S O T ไม่รู้ว่าถูกป่ะนะ P อยู่ไหนวะ P อยู่ไหน A B C D E P แต่คือไอรู้แค่ว่าตอนที่แม่เรียกอะค่ะ ไอลงไปหาอะไรกินมานะคะ แล้วตอนนี้มันก็มีมาม่านะคะ กับข้าวนะคะ แต่ไอยังไม่กินนะคะ โอเค แล้วก็ The Giving Tree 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 อ๋อโทษโทษเขียนผิด มีลมเข้าก็ขออภัยนะคะ ไอไม่ได้เอาหมอนบังใหม่ โอ้ทำไมชอบพันหนึ่งจัง The T A B C D E F G N O P Q R S T S T นี่นะคะ แล้วจุดตรงนี้เปล่าวะ นี่ R G I V I N G I V I N N N อยู่ไหนวะ N G G I V I N G T T R R อยู่ไหนวะ R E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  S ป่ะวะ มีตัว S ป่ะ Are you sure I don't believe the secret เดี๋ยวนะ เล่มไหนวะ ไม่มีตัว R ไม่มีตัว S นะคะ โอ้ไม่มีตัว S ถูกแล้ว I support that it return Angel lead her to <clears throat> the land of bright lights and sunshine. <coughs> โอเคก็ Angel เซฟแป๊บนะคะเต้มีอะไรให้เขาช่วยเปล่า Yes. Yeah, this time you have a secret ready go. เอาชิบหายแล้ว มึงอยู่ในไก่เหมือนเดิมปะเนี่ยหรืออยู่ในโคมไฟเตาผิง เอ้ย ไม่รู้ หนูไม่รู้ค่ะ หนูไม่รู้ค่ะ 5 4 3 2 Time's up.
Kid, you really got to step up your game. That's all for now. Let's say again later. นะคะก็คือเขาบอกว่าให้ไปฝึกมาหน่อยนะน้องอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปดูวานิด้าก่อนนะคะเผื่อชีมีอะไรให้ช่วยนะคะ This place so pretty Mary โอเคไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็อีนกแพนกวินเหรอจ๊ะ ก็ไม่มีแล้วเหมือนกัน อันนี้หนังสือที่เราอ่านตอนแรกนะคะ เพจ3 Finally she come and alter old tower and โอเค เขาจะในเรื่องเดิมๆอะค่ะ ไม่อ่านดีกว่า จริงๆ อ่านไปก็แปลไม่ออก เครียดแต่ทุกที Welcome back อ่ะฮะ We still missing something. If you can get three seeds from your friend. โอเค ก็คือให้ไปเอา <coughs> อะไรนะ เมล็ดต้นไม้นะคะ จากเพื่อนทั้งสามเรานะคะ หิวข้าวอ่ะหวังตรงเลย มาม่าคนอื่นหมดแล้วแน่นอน แบบแน่นอนที่สุดอ่ะ Hey, wait, what? The seed? No way, you kidding, right? Come on, you don't do this. ก็คือแบบ เอ๊ะ เอามาเล็ดหรอบ้า อย่าล้อเล่นอ่ะ Do you really want to all seed? ใช่ จริงเหรอ ก็ได้ We play round of hide and seek. If you find me, you get a seed. If not, you don't give me one of flower petal. ชิบหายละ10เฮ้ยแล้วจะไปหาเจอตรงไหนดีอะ ไม่รู้จริงๆแล้วเนี่ยว่าอยู่ไหนอะ อ้าว มันหวังจะเอาดอกกีบกุหลาบจากเราอยู่แล้วนี่หว่า โหเราโคตรชั่วร้ายอะ You better pay up and just because I'm so sweet. Have fun with the rest of your dream. อ้าวหายไปแล้วอะ ดอกกุหลาบเราก็หายไปด้วยนะคะ อ้าว หายไปแล้วอะ Hello again, what the seed?
Journal written by someone named Anna who was if you find this book or at least guess I contact answer I will give you the seed. If not I must take one of your flower petal from you. จริงอ่ะ เอาจริงเหรอ อีกแล้วเหรอ แล้วเราจะรู้ไหมล่ะ อันนี้ไง ปากกา <laughs> เดี๋ยวนะ เขียนโดยเซนเด็ก เซน อันนี้มันนามสกุลไม่ใช่เหรอวะ มาไรส์อือฮึ กูรู้ กูรู้ มึงต้องใจดีกับกูใช่ไหม มาปะ M M A U U จ๋า U U U R I S เอ้ย C ดิไม่ใช่ S C เฮ้ย แค่นั้นเหรอ เนาะ เอาให้ครั้งเดียวเองเหรอ By the Angel อุ๊ยเชี่ยเราต้องไปหาแน่เลยค่ะ Hi Mary ฮะต้องการ เมล็ดเหรอ เธอไม่มีความสุขที่อยู่ที่นี่เหรอ You sure? Okay, how about this? I give you the seed if you answer the question about the story I told you. อีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยกูก็เหลือกีบเดียวดิเพราะมั่นใจแน่ว่ากูไม่มีทางไอ้นี่แน่ I give you the seed อ่ะฮะ A question who did on this love อุ้ยเหี้ย ทำไมยิ้มเหี้ยมากเลยอ่ะ สัตว์กูกลัวแล้วเนี่ยเอ้ย ใครตกลงไปอ่ะ เฮ้ย ใครตกลงไปอ่ะ โอ้ my god ใครตกลงไป เฮ้ยไอเห็นจริงๆนะ อุ้ยเชียรีบหนีดีกว่า โหเพลงทุกเพลงเงียบอะค่ะ ตอนนี้ก็หายไปงั้นไอว่าเราคงต้องไปตรงนั้นแล้วค่ะ ใครเรียกอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเสียงก่อน คนเรียกชื่อเราเลยอ่ะ มีหมูปะวะ Mary sweetheart, are those the three seeds you have? You got them ready. <clears throat> Good girl. But you need one more, huh? Just give me a petal from you, Mary. Yes. หอมจังเลยอ่ะ อุ๊ยแมรี่ไม่มีดอกไม้อีกแล้วค่ะ โอ้ชิบหายแล้วแมรี่จ๋าฉันขอโทษ อะไรเนี่ย โอ้นี่ไอต้องกดด้วยนะคะเนี่ย Product by Asha อันนี้คือจบแล้วเหรอ เออไอต้องกดลงด้วยนะคะเนี่ย From Chat Ending Team Nightmare Music The End of a Dream อ๋อจริงด้วยนะคะ เพราะว่า มัน หมดแล้วเหรอ Good night Mary Mary I see that I see you soon. Oh my god. แปลว่าคืออันเนี้ยมันยังไม่ใช่ตอนจบนะคะ เพราะว่ามันต้องมีอีกต่ออีกไอรู้ เพราะว่าในตัว ที่เขาแนะนำอ่ะ <laughs> มันมีภาคหลังด้วย แต่สงสัยเป็นเพราะว่า ดอกกีกุหลาบมันหายไปหมดเลยนะคะ ไม่ใช่กุหลาบดอกกีดอกไม้มันหายไปหมดเลยนะคะ งั้นก็เดี๋ยวพักแค่นี้ก่อนนะคะ ไอจะกินข้าวไม่ไหวแล้ว นะคะ โอเค งั้นก็สวัสดีค่ะ